พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 2 ศิลปะ สาระนาฏศิลป์
การละเล่นพื้นบ้านที่มีความสัมพันธ์กับการดำรงชีวิตของคนไทย การละเล่นพื้นบ้านของไทยเป็นการละเล่นดั้งเดิมของเด็กและผู้ใหญ่ที่สืบทอดกันต่อมา พบหลักฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย คือ การเล่นว่าว ลิงชิงธง และปลาลงอวน การละเล่นของไทยจะแตกต่างกันไปตามสภาพท้องถิ่นนั้นๆ การละเล่นพื้นบ้านของไทยเล่นเพื่อความบันเทิงใจ และยังสะท้อนถึงวิถีการดำรงชีวิต และการประกอบอาชีพของคนไทย เช่น การเล่นงูกินหางแสดงถึงความรักความผูกพันของพ่อ แม่ ลูก การเล่นเดินกะลา แสดงถึงการนำวัสดุธรรมชาติมาประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้ การเล่นรีรีข้าวสาร แสดงถึงอาชีพการทำนา นอกจากนี้การละเล่นพื้นบ้านยังแสดงถึงนิสัยที่สนุกสนาน ความสามัคคีของคนในชุมชนอีกด้วยนะครับ